ในวินาทีเงียบสนิทเงาของโปรเจคเตอร์สาดลงบนใบหน้าของเธอน้ำตาเริ่มไหลขณะเดียวกันหัวใจกลับเต้นแรงด้วยความกล้าและความอยากรู้ และทันใดนั้นประตูโกดังด้านหลังเปิดเองช้าๆเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เงาสองสามคนปรากฏขึ้นพวกเขาเป็นใครและพวกเขาต้องการอะไรจากมิริน เธอเงยหน้าขึ้นมองทุกคนรอบตัวน้ำตาไหลปริ่มแก้มมือกำแฟ้มแน่นความจริงและความรักกำลังชนกันจนมิรินรู้ว่าเส้นทางชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประตูโกดังเปิดกว้างเต็มที่เงาของคนที่เข้ามาเคลื่อนเข้ามาใกล้มิรินทีละก้าวเสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อนเต็มโกดังมุมหนึ่งมีแสงไฟเล็กส่องให้เห็นใบหน้าของผู้มาใหม่แต่ละคนมีสายตาจริงจังและลึกลับมิรินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นราวกับจะหยุดเต้น คุณวัฒน์ยืนอยู่ข้างเธอมือกำแขนของเธอแน่นรอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นแต่แฝงความลับ อย่ากลัวทุกสิ่งที่เธอกำลังเห็นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น หนึ่งในเงาคนก้าวเข้ามาใกล้มิรินเห็นว่ามือของเขาถือซองเอกสารขนาดใหญ่ นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการรีสและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเสียงนั้นทุ้มต่ำและมีพลังมิรินเธอคือกุญแจสำคัญของสิ่งนี้ มิรินสูดหายใจลึกรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความลึกลับและอำนาจพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เด็กหนุ่มในชุดสูทยื่นมือมาหาเธอเราไม่สามารถดำเนินการต่อไปโดยไม่มีเธอมิรินเธอต้องตัดสินใจ หัวใจของเธอสั่นระริกน้ำตาคลอความคิดหลายอย่างแล่นเข้ามาในหัวความรักที่เธอมีต่อคุณวัฒน์และความเชื่อมั่นในตัวเองและความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความลับอำนาจและความเสี่ยง คุณวัฒน์โน้มตัวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาส่งสัญญาณบางอย่าง ฉันเชื่อในตัวเธอมิรินไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ตามฉันต้องการให้เธอเข้าใจว่าความรักและความจริงสามารถอยู่ร่วมกันได้ เสียงฝีเท้าของคนอื่นๆเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นแสงไฟกระพริบเป็นจังหวะเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง มิรินรู้ว่าต้องเลือกทางเดินนี้ด้วยตัวเองความรักของเธอความลับของเขาและอนาคตที่รออยู่ทั้งหมดรวมกันอยู่ตรงหน้าของเธอ เธอยืนหยัดพยายามรวบรวมความกล้ามือข้างหนึ่งยังคงจับแฟ้มเอกสารไว้แน่นอีกข้างหนึ่งยกขึ้นช้าๆเพื่อรับมือกับความจริงที่กำลังจะเปิดเผยและในวินาทีนั้นโลกของมิรินเปลี่ยนไปตลอดกาลเส้นทางชีวิตของเธอเริ่มหมุนไปในทางที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน แสงไฟในโกดังค่อยๆส่องลงมาที่เธอและทุกคนรอบข้างเสียงลมหายใจและเสียงฝีเท้าเบาบางแต่ชัดเจน เธอรู้ว่าเพียงไม่กี่วินาทีข้างหน้าทุกความลับทุกความจริงจะถูกเปิดเผยและเธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ตรงหน้าโดยไม่มีใครช่วยเหลือ มิรินก้าวช้าๆเข้าไปกลางโกดังดวงตาของเธอจับจ้องทุกคนรอบตัวแม้หัวใจจะเต้นแรงแต่เธอกลับรู้สึกถึงความเข้มแข็งบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในตัวเอง เด็กหนุ่มในชุดสูทยื่นเอกสารอีกชุดให้เธอนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดและเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไป มิรินรับเอกสารด้วยมือสั่นพลางเปิดอ่านตัวอักษรบนหน้ากระดาษรายละเอียดของแผนการลำดับเหตุการณ์และชื่อบุคคลหลายคนทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเธอไม่เคยคิดว่าความรักของเธอจะเกี่ยวพันกับสิ่งที่ใหญ่โตและซับซ้อนขนาดนี้ คุณวัฒน์ก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งเสียงเขาเบาแต่หนักแน่น มิรินทุกสิ่งที่ฉันทำมานั้นเพื่อให้เธอเข้าใจและเตรียมพร้อมโลกของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่ฉันเชื่อว่าเธอสามารถรับมือได้ จู่ๆประตูโกดังเปิดอีกครั้งเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาพร้อมกับชายวัยกลางคนสวมสูทดำหน้าตาจริงจังและนิ่งเฉย ท่านวัฒนะมิรินเรามีเวลาจำกัดทุกอย่างต้องดำเนินไปตามแผน มิรินรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความลับและอำนาจรอบตัวเธอหันไปมองคุณวัฒนะ คุณผมหมายถึงฉันต้องทำอะไรบ้าง เธอถามเสียงสั่น คุณวัฒนะยิ้มบางๆแต่อบอุ่น แค่เธอก้าวเข้ามาและตัดสินใจที่จะยืนอยู่ตรงนี้กับความจริงทุกอย่างจะเริ่มขึ้น เด็กหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมมือยื่นเอกสารอีกชุดให้ นี่คือกุญแจมิรินถ้าเธอเปิดมันโลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและไม่มีทางย้อนกลับ ความคิดของมิรินแล่นว่อนในหัวน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกล้าเธอรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ใช่เพียงความรักแต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนที่สุด ในวินาทีที่ทุกสายตาจับจ้องเธอเธอค่อยๆยกมือข้างหนึ่งไปสัมผัสเอกสาร และพร้อมเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ มือของมิรินค่อยๆสัมผัสซองเอกสารที่เด็กหนุ่มยื่นให้ลมหายใจเธอสะดุดเล็กน้อยขณะเปิดฝากระดาษออกภาพแรกที่ปรากฏบนหน้ากระดาษทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เป็นแผนผังซับซ้อนของเครือข่ายคนหลายกลุ่มที่เกี่ยวพันกับคุณวัฒน์และชื่อของเธอปรากฏอยู่ตรงกลางพร้อมข้อความว่าผู้สืบทอดและกุญแจของโครงการ เด็กหนุ่มพูดขึ้นเบาๆมิรินนี่คือเหตุผลที่คุณวัฒน์เลือกคุณเขาเชื่อว่าคุณมีคุณสมบัติพิเศษที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จแต่เธอต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับหรือไม่ มิรินก้มลงมองเอกสารน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับเต้นแรงเธอเห็นรายละเอียดการโอนเงินลับแผนการเดินทางของบุคคลสำคัญและเอกสารที่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับอดีตของคุณวัฒนะ คุณวัฒนะเดินเข้ามาใกล้พลางวางมือบนไหล่เธอเบาๆมิรินฉันไม่เคยหลอกเธอความรักของฉันคือจริงแต่โลกใบนี้มันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเห็นเพียงผิวเผิน เสียงฝีเท้าของชายอีกหลายคนเคลื่อนเข้ามาใกล้แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอเพียงเธอเลือกเราจะเริ่มภารกิจคืนนี้ทันทีเด็กหนุ่มกล่าว มิรินสูดลึกมือยังคงจับเอกสารแน่นเธอรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาความรักที่เธอมีต่อชายชราความลับของเขาและอนาคตที่รออยู่ทั้งหมดถูกโยงเข้าด้วยกัน ในวินาทีนั้นเธอตัดสินใจสบตาทุกคนในโกดังพร้อมกับคิดในใจว่าเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับความจริงทุกอย่าง ทันใดนั้นประตูด้านหลังโกดังปิดลงเองเสียงกลอนล็อกดังสนั่นเงาทั้งหลายเคลื่อนไหวรอบตัวเธอมิรินรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความลับและอำนาจเธอพยายามรวบรวมความกล้าน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกล้า เธอเงยหน้าขึ้นมองทุกคนรอบตัวและพูดด้วยเสียงมั่นคงว่าฉันพร้อมแล้ว และในชั่วพริบตาโลกของมิรินก็เริ่มหมุนไปอย่างไม่อาจหยุดได้ คำพูดของมิรินเหมือนจุดชนวนความเงียบในโกดังทุกสายตาหันมาจับจ้องเธอเด็กหนุ่มยื่นมือไปนำเอกสารทั้งหมดขึ้นมาพลางพยักหน้าให้คุณวัฒนะ ดีมากมิรินตอนนี้เธอได้เลือกแล้วคุณวัฒนะพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่ลึกซึ้งมือของเขายังกำไหล่เธอแน่นแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความลึกลับ ทันใดนั้นไฟในโกดังกระพริบแรงแล้วดับลงชั่วคราวความมืดคลุมไปทั่วพวกเขาทุกคนเงียบกริบมิรินรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างใต้เท้าและเสียงฝีเท้าที่เข้ามาไกล เมื่อไฟกลับสว่างอีกครั้งเธอเห็นโต๊ะตรงกลางห้องเปิดออกมีอุปกรณ์แปลกตาวางอยู่เต็มไปหมดพร้อมจอโปรเจคเตอร์ฉายภาพเคลื่อนไหวของอดีตและเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับโครงการทั้งหมด เด็กหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆแต่มั่นคงทุกสิ่งที่เธอเห็นนี่เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนมิรินเธอคือคนเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างเชื่อมต่อกันได้ คุณวัฒน์ก้าวเข้ามาใกล้พลางพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นแต่แฝงความจริงอันหนักแน่น มิรินรักของฉันคือความจริงแต่เธอต้องเข้าใจว่าความจริงของโลกนี้ไม่ง่ายเหมือนในนิยายทุกสิ่งที่เธอเห็นทุกการตัดสินใจของเธอมีผลต่อชีวิตของหลายคน มิรินสูดลึกมือของเธอกำเอกสารแน่นน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกล้าเธอรู้แล้วว่าเส้นทางนี้ไม่มีทางหวนกลับและทุกวินาทีต่อไปทุกความลับทุกการกระทำของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและทุกคนรอบตัวไปตลอดกาล ทันใดนั้นประตูด้านข้างโกดังเปิดออกเงาอีก2-3 คนเดินเข้ามามือถือแฟ้มเอกสาร และอุปกรณ์บางอย่างพวกเขาหยุดยืนเรียงรายรอบโต๊ะเงาในห้องสะท้อนบนใบหน้าของมิรินเธอสูดหายใจลึกอีกครั้งพร้อมกับคำพูดในใจว่าฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ไม่ว่ามันจะโหดร้ายเพียงใด และเมื่อทุกสายตาจับจ้องมาเธอค่อยๆก้าวไปตรงกลางห้อง มืออีกข้างหนึ่งยกขึ้นเพื่อสัมผัสกับอุปกรณ์และเอกสารทั้งหมดเสียงลมหายใจและหัวใจของเธอดังขึ้นพร้อมกันโลกของมิรินกำลังจะเปลี่ยนไปในไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ มิรินก้าวเข้าไปตรงกลางห้อง มืออีกข้างยังกำแฟ้มเอกสารแน่นขณะที่สายตาของทุกคนจับจ้องเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างรอบตัวเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ เด็กหนุ่มในชุดสูทยื่นมือมาหาเธอพลางพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นมิรินเธอต้องเปิดเอกสารนี้ และอ่านทุกบรรทัดทุกการตัดสินใจของเธอจะส่งผลต่อทุกสิ่ง คุณวัฒน์ได้ยืนอยู่ข้างๆมือวางบนไหล่เธอเบาๆอย่ากลัวฉันอยู่ตรงนี้กับเธอแต่เธอจะต้องเลือกด้วยตัวเองความรักและความจริงจะชนกันคืนนี้ มิรินสูดหายใจลึกมือสั่นแต่เธอก้าวต่อไปเปิดซองเอกสารช้าๆภาพแรกปรากฏเป็นโครงการลับเกี่ยวกับธุรกิจและทรัพย์สินมหาศาลรวมถึงรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องและเหตุการณ์ในอดีตที่เธอไม่เคยรู้ เสียงฝีเท้าเคลื่อนเข้ามาใกล้เงาคนหลายคนล้อมรอบโต๊ะพวกเขาเงียบกริบรอการตัดสินใจของมิริน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอเด็กหนุ่มพูดอีกครั้งถ้าเธอเปิดเผยจะเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ถ้าเธอเก็บไว้โลกทั้งใบจะหมุนไปตามแผนนี้ หัวใจของมิรินเต้นแรงน้ำตาไหลพรากแต่เธอรู้แล้วว่าไม่มีทางถอยกลับความรักที่มีต่อคุณวัฒน์และความลับที่ซ่อนอยู่และอนาคตที่รออยู่ทั้งหมดถูกโยงเข้าด้วยกัน เธอค่อยๆยกแฟ้มเอกสารสูงขึ้น และพร้อมที่จะเปิดเผยความจริงโลกทั้งใบในโกดังเงียบสนิทมีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังชัดเจนและในวินาทีต่อจากนี้ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ทันใดนั้นหน้าจอโปรเจคเตอร์ฉายภาพเคลื่อนไหวของอดีตคุณวัฒนะ และเหตุการณ์ลับที่เกี่ยวข้องกับเธอเสียงไฟกระพริบพร้อมกับเสียงลมหายใจของทุกคนในห้องโลกของมิรินกำลังหมุนเข้าสู่ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ภาพบนโปรเจคเตอร์เคลื่อนไหวช้าๆเผยให้เห็นอดีตของคุณวัฒนะทั้งภาพการประชุมลับการโอนเงินและการเซ็นเอกสารสำคัญชื่อของมิรินปรากฏอยู่ในหลายแฟ้มราวกับเป็นจุดศูนย์กลางของเหตุการณ์ทั้งหมด มิรินก้มลงมองแฟ้มในมือใจของเธอสั่นแรงเธอไม่เคยคิดว่าความรักที่เธอมีต่อชายสูงวัยคนนี้จะเกี่ยวพันกับความลับและอำนาจมากขนาดนี้ เด็กหนุ่มข้างๆเธอก้าวเข้ามาใกล้ มิรินทุกอย่างที่เธอเห็นคือความจริงแต่เธอมีสิทธิ์เลือกว่าจะดำเนินต่อหรือถอยกลับโลกทั้งใบรอการตัดสินใจของเธอ คุณวัฒน์ยืนเงียบอยู่ข้างเธอมือวางบนไหล่เบาๆน้ำเสียงของเขาอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันเชื่อในตัวเธอมิรินไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรความรักของฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้เงาคนหลายคนเรียงรายรอบโต๊ะมือถือแฟ้มเอกสาร และอุปกรณ์แปลกตาพวกเขารอคอยการตัดสินใจของมิริน หัวใจของเธอเต้นแรงน้ำตาคลอเธอสูดหายใจลึกรวบรวมความกล้า และยกแฟ้มเอกสารขึ้นสูงช้าๆเปิดทุกหน้าอ่านรายละเอียดของโครงการลำดับเหตุการณ์และชื่อบุคคลสำคัญเผยต่อหน้าเธอ ทันใดนั้นไฟกระพริบแรงอีกครั้งเสียงลมพัดแรงรอบโกดัง และประตูด้านหลังปิดลงเองเงาทุกคนรอบตัวเธอหยุดนิ่งชั่ววินาทีหนึ่งเงียบสนิททุกอย่างเหลือเพียงเสียงหัวใจของมิรินและภาพบนโปรเจคเตอร์ เธอรู้แล้วว่าทุกการตัดสินใจต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอคุณวัฒนะและทุกคนในเครือข่ายตลอดกาล มิรินเงยหน้าขึ้นมองทุกสายตาในห้องด้วยความมั่นใจน้ำตายังคลอแต่หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าเธอพูดเสียงชัดเจนฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกความจริง และในวินาทีนั้นโลกของโกดังรอยยิ้มของคุณวัฒนะ และเงาทุกคนรอบตัวเธอเริ่มหมุนเข้าสู่เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดตลอดกาล เสียงกลองดังขึ้นไม่ไกลพร้อมแสงสปอตไลท์สีทองที่สาดส่องบนรถลีมูซีนยาวเมื่อเธอเดินออกจากประตูอาคารหรูกล้องเคลื่อนตามอย่างไม่ลดละสาวน้อยวัย 18 ปีนามว่ามิรินก้าวลงพร้อมรอยยิ้มและดอกกุหลาบแดงในมือท่ามกลางเสียงกรีดร้องของแขกเรือและแฟลชของกล้องแฟบมาเต็มท้องถนนพบนั่นคือค่ำคืนการแต่งงานของเธอกับเศรษฐีวัย 90 ปีคุณวัฒนะผู้มั่งคั่งที่สุดในเมืองนี้ความแตกต่างระหว่างวัยคือ 72 ปีแต่สายตาของทั้งคู่พากันเขย่าโลกโซเชียลไปแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่พวกเขาอยู่ด้วยกันในคฤหาสน์หลังงามมิรินสัมผัสได้ถึงความหรูหราทุกอย่างถูกจัดไว้พร้อมสรรพ ห้องนอนเพดานสูงโคมระย้าแกรนด์เปียโนในห้องรับแขกและภาพวิวเมืองยามค่ำที่เห็นได้จากหน้าต่างบานใหญ่อย่างไรก็ตามเบื้องหลังแสงสีและเสียงปรบมือกลับมีเงามืดซ่อนอยู่ เพียง1 เดือนผ่านไปหลังเสียงปรบมือเงียบลงโซเชียลเริ่มกระซิบถึงสิ่งที่ไม่มีใครพูดแขกผู้ร่วมงานหลายคนเล่าว่าคุณวัฒน์หายตัวไปบางช่วงเขาไม่ปรากฏตัวในงานเลี้ยงไม่ทานอาหารร่วมโต๊ะกับมิรินและบางคืนมีเสียงฝีเท้าชนชั้นบนบ้านเสียงประตูเปิดปิดและสายโทรศัพท์ที่ถูกวางไว้ในห้องรับแขกอย่างเงียบเชียบ มิรินคืนหนึ่งตัดสินใจขึ้นไปชั้นบนของบ้านเพื่อตามหาเขาเธอพบห้องหนึ่งถูกล็อกไว้อย่างหนามีเพียงแสงอ่อนลอดใต้ประตูเงามืดในห้องขยับไปมาและเมื่อเธอเปิดประตูอย่างเบามือภาพที่ปรากฏทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเป็นห้องเก็บเอกสารเก่าโคมไฟวางเต็มโต๊ะถูกจัดเรียงด้วยแฟ้มสีดำป้ายหัวเรื่องว่า Project Iris และ Legacy 90 อยู่บนแฟ้มหลายเล่ม เสียงโทรศัพท์ของมิรินดังขึ้นเธอหยิบขึ้นมาด้วยมือที่ยังสั่นเมื่อปลายยนสายเป็นเสียงแผ่วเบาเธอได้เปิดประตูห้องนั้นแล้วใช่ไหมมิริน ใครใครพูด เธอถามเสียงเบา คนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเสียงนั้นตอบก่อนสายตัด ความสับสนครอบงำเธอทำไมแฟ้มโครงการถึงอยู่ในบ้านของเขาทำไมชื่อของเธออยู่ในบางแผ่นด้วย และทำไมเขาถึงเก็บความลับขนาดนี้ไว้ใต้หลังคาที่ดูหรูหรามิรินตัดสินใจนำแฟ้มเล่มหนึ่งกลับมายังห้องของเธอซูมเข้าไปในเอกสารพบชื่อหลายคนการโอนเงินที่ไม่ถูกเปิดเผยและภาพถ่ายเก่าๆของคุณวัฒน์กับเด็กหนุ่มในชุดสูทคุยกันอย่างลับๆเธอถามตัวเองว่าความรักของเธอที่มีต่อเขาคือความจริงหรือแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่เขาเขียนไว้ล่วงหน้าคืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองนั่งดื่มไวน์ในห้องรับแขกพลันเสียงโทรศัพท์อีกครั้งคืนนี้เที่ยงคืนชั้นใต้ดินเสียงปลายสายตัดทันที มิรินมองหน้าเขาอย่างเต็มคำถาม คุณวัฒน์นะเราจะไปไหน เขายิ้มบางๆแค่ไปดูบางสิ่งที่ฉันอยากให้เธอเห็น รถลิมูซีนแล่นผ่านซอยลึกลับไปยังโกดังร้างริมแม่น้ำไฟในโกดังสลัวมีโต๊ะยาว และเก้าอี้หลายตัวเหล่าคนสูทดำรออยู่พวกเขาหันมามองเมื่อคุณวัฒน์นะพามิรินเข้าไปกลางห้องหนึ่งในนั้นยกมือปรบเบาๆยินดีต้อนรับกลับบ้านเสียงหนึ่งกล่าว และทันใดนั้นไฟถูกเปิดขึ้น ภาพที่ปรากฏคือหน้าจอโปรเจคเตอร์ฉายภาพคุณวัฒน์นะยืนอยู่ข้างสเวตเตอร์กับเด็กหนุ่มคนนั้น เมื่อ 30 ปีที่แล้ว นายคือนายรีส และเธอคือผู้สืบทายาทของฉัน คุณวัฒน์หันมามองมิริน ฉันไม่ใช่แค่มหาเศรษฐีธรรมดาฉันคือผู้สร้างเครือข่ายที่เธอเป็นส่วนหนึ่ง มิรินรู้สึกโลกถล่มใต้ฝ่าเท้า คุณหมายความว่าฉันถูกเลือกไม่ใช่เพราะรัก เขาส่ายหน้าอย่างช้าๆ มันเริ่มจากรักแต่ตอนนี้มันมากกว่านั้น เสียงฝนภายนอกกระหน่ำเข้าตลอดขณะนั้นเงาคนในโกดังนิ่งงัน แสงไฟค่อยๆลดต่ำลงเหลือเพียงลำแสงจากโปรเจคเตอร์เด็กหนุ่มในภาพเลื่อนเข้ามาใกล้ สวัสดีมิริน พรุ่งนี้คือวันเริ่มต้นของความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เธอพิงผนังน้ำตากลั่นแล้ว ฉันละ เขายิ้มอย่างเยือกเย็น เธอคือกุญแจ และในวินาทีที่โลกภายนอกเงียบสนิทมิรินรู้ว่าเส้นทางชีวิตของเธอแตกต่างจากที่เคยคิดความรัก และอำนาจกำลังชนกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แสงไฟในโกดังค่อยๆลดต่ำลงเหลือเพียงลำแสงจากโปรเจคเตอร์สะท้อนบนใบหน้าของมิรินดวงตาของเธอเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสับสน และหวาดกลัวภาพบนหน้าจอฉายต่อไปเป็นเอกสารเก่าแผนผัง และรายชื่อผู้คนหลายคนที่มิรินไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร เธอถามเสียงสั่นมือกำกระดาษแฟ้มแน่น คุณวัฒน์ก้าวเข้ามาใกล้รอยยิ้มบางๆของเขายังคงอบอุ่นแต่แฝงความลึกลับ มิริน เธออาจคิดว่าชีวิตเรามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อันที่จริงเธอคือส่วนสำคัญของสิ่งที่ฉันสร้างมา30 ปีแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เด็กหนุ่มที่ปรากฏในภาพค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืดยกมือไหว้เธอเบาๆ สวัสดีครับมิรินผมคือผู้ที่เตรียมรอเธออยู่เพื่อภารกิจนี้ มิรินรู้สึกหัวใจเต้นแรงโลกทั้งใบหมุนไปชั่วขณะเธอไม่เข้าใจเลยว่าความรักที่เธอมีต่อเศรษฐีผู้สูงวัยนี้เกี่ยวพันกับภารกิจอะไร คุณวัฒนะพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะก้าวไปหยุดหน้ามิริน คืนนี้เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด แต่ก่อนอื่นฉันอยากให้เธอเลือก มิรินสบตาเขาสับสนและหวาดกลัวใจสั่น เลือกอะไรคะเธอถาม เธอสามารถเลือกอยู่ข้างฉันต่อไป ในฐานะภรรยา และผู้สืบทอดทุกสิ่งหรือเลือกออกไปและปล่อยให้โลกนี้เปิดเผยความลับทั้งหมดด้วยตัวเธอเอง น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่นราวกับโลกทั้งใบอยู่ในคำตอบ เด็กหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิมมือสั่นเล็กน้อย มิริน ถ้าเธอเลือกอยู่เธอจะไม่เพียงได้ความรักแต่ยังได้อำนาจ และความลับที่ไม่มีใครเคยรู้หากเธอเลือกออกไปทุกอย่างจะพังลงทันที ความคิดของมิรินสับสนราวกับพายุทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อว่ารักแท้คือความบริสุทธิ์ถูกโยนเข้าสู่โลกของความลับ และอำนาจเธอหายใจลึกมือสั่นขณะพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นเธอต้องตัดสินใจทันที เสียงโปรเจคเตอร์กระพริบแสงสลัวฉายภาพเหตุการณ์ย้อนหลังของคุณวัฒนะ และผู้เกี่ยวข้องหลายคนมิรินยืนตัวตรงมือยังคงกำแฟ้มแน่นแต่หัวใจเธอกลับเต็มไปด้วยความกล้าและความอยากรู้ เด็กหนุ่มยื่นมือเข้ามาใกล้พลางพูดเบาๆแต่หนักแน่น มิรินตอนนี้เธอจะต้องเลือกว่าจะเปิดเผยความจริงหรือเก็บไว้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของเธอ คุณวัฒนะยืนอยู่ข้างเธอมือวางบนไหล่เบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันเชื่อในตัวเธอมิรินไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้รอบโกดังคนหลายคนถือแฟ้มเอกสาร และอุปกรณ์แปลกตาพวกเขาหยุดอยู่รอบโต๊ะรอคอยการตัดสินใจของมิริน มิรินสูดหายใจลึกน้ำตาไหลพรากแต่หัวใจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งเธอก้าวไปยังโต๊ะกลางยกแฟ้มเอกสารขึ้นช้าๆพร้อมเปิดทุกหน้ารายละเอียดโครงการลำดับเหตุการณ์และชื่อบุคคลสำคัญปรากฏต่อหน้าเธอ ทันใดนั้นไฟในโกดังสว่างจ้าแสงโปรเจคเตอร์สะท้อนบนใบหน้าของทุกคนเสียงลมพัดแรงประทะหน้าต่างประตูด้านหลังปิดลงเองเงาทุกคนรอบตัวมิรินหยุดนิ่งชั่วขณะ หัวใจของเธอเต้นแรงน้ำตาคลอแต่สายตาเธอมุ่งมั่น เธอรู้แล้วว่าการตัดสินใจต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอคุณวัฒนะและทุกคนรอบตัวตลอดกาล มิรินหันไปมองทุกสายตาในห้องพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงชัดเจน ฉันจะเผชิญหน้ากับทุกความจริงไม่ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน เด็กหนุ่มพยักหน้าคุณวัฒนะยิ้มบางๆและในวินาทีต่อมาทุกสิ่งรอบตัวมิรินเริ่มหมุนเปลี่ยนไปโลกของเธอกำลังเข้าสู่ความลับและเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดตลอดกาล ทันใดนั้นประตูด้านข้างโกดังเปิดอีกครั้งเงาอีก2-3 คนถือกล่องไม้โบราณเดินเข้ามาพวกเขามองมิรินด้วยสายตาจริงจังและหนึ่งในนั้นพูดเบาๆนี่คือสิ่งที่เธอรอคอยของขวัญที่จะเผยความจริงทั้งหมด มิรินยืนตัวแข็งมือสั่นเธอรู้แล้วว่าความจริงกำลังรอเธออยู่ตรงหน้า และในไม่กี่วินาทีข้างหน้าทุกความลับทุกการกระทำของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและทุกคนรอบตัวไปตลอดกาล มิรินก้าวเข้าไปใกล้กล่องไม้โบราณมือเธอสั่นระริกแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกล้าเธอค่อยๆเปิดฝากล่องภายในเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆแฟ้มและสมุดบันทึกขนาดใหญ่หน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกเขียนข้อความด้วยลายมือคุณวัฒนว่า มิรินสิ่งที่เธอเห็นและกำลังถืออยู่คือความจริงทั้งหมดชีวิตและอนาคตของเธอขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้ฉันเชื่อในตัวเธอเสมอ น้ำตาของมิรินไหลพรากแต่เธอยิ้มออกมารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แท้จริงแม้โลกรอบตัวเต็มไปด้วยความลับและอำนาจแต่เธอก็รู้ว่าตอนนี้เธอมีความเข้มแข็งที่จะเผชิญทุกสิ่ง คุณวัฒน์เดินเข้ามาใกล้ยื่นมือให้เธอมิรินตอนนี้เธอพร้อมแล้วโลกนี้อาจซับซ้อนแต่เราจะผ่านมันไปด้วยกัน มิรินจับมือเขาแน่นและตอบกลับด้วยรอยยิ้มเต็มใจฉันพร้อมแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะยืนอยู่ตรงนี้กับคุณ เด็กหนุ่มและคนอื่นๆพยักหน้ารับทุกคนรู้ว่าการตัดสินใจของมิรินเปลี่ยนทุกสิ่งทุกความลับได้รับการเปิดเผยในวิธีที่ควบคุมได้แต่ยังคงความรักและความเชื่อใจอยู่ และในคืนนั้นในโกดังลับรอยยิ้มของมิรินกับคุณวัฒน์สะท้อนความอบอุ่นแม้โลกจะเต็มไปด้วยความลับและอำนาจแต่ความรักแท้และความกล้าหาญของเธอได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลโลกใบใหม่ของมิรินเริ่มต้นขึ้นณวินาทีนี้เต็มไปด้วยความรักความจริงและอนาคตที่เธอเลือกเอง